สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Armed Heist นั่นเองนะครับณตอนนี้ก็เขาอัปเดตในส่วนของระบบ Co-op เข้ามาแล้วนะครับสามารถเล่นกับผู้เล่นอื่นแบบออนไลน์ได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นเกมที่เล่นได้แค่ระบบโซโล่เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ มี Co-op เข้ามานะครับแต่ยังไม่มี Co-op ที่เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะครับแต่ในอนาคตมาแน่นอนนะครับเพราะว่า ตอนที่เรา มาที่ตัว map อะครับ มันจะมีโหมดใหม่ขึ้นมาเนาะก็คือที่เป็นลูกโลกตรงนี้นะครับนี่ครับ Play with Friend ตรงนี้นะครับมันจะ coming soon ก็คือจะมาเร็วๆนี้นะครับเราจะเล่น co-op ได้ก็คือเราต้องปลดล็อกสาม map ก่อนนะครับก็ นี่ครับมันจะมี map ที่หนึ่ง มาปลดล็อก map ที่สองเนาะแล้วก็ map ที่สามนะครับเราถึงจะสามารถเล่นโหมด co-op ได้นะครับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับก็สไตล์คล้ายๆพวก Payday หรืออะไรแบบนี้นะครับนะที่เป็นการปล้นนะครับแต่ตอนที่เราเล่นคนเดียวอ่ะก็จะมีตำรวจแบบเป็นบอทหรืออะไรแบบนี้นะครับมาแบบจัดการเราเนาะแต่แบบนี้เป็นออนไลน์นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นบรรยากาศตัวเกมดีกว่านะครับเนาะอาจจะหาห้องยากนิดนึงนะครับนะ นี่ครับกดแบบนี้สามารถเปิดไมค์พูดคุยกับผู้เล่นอื่นๆได้นะครับตรงนี้เรารอระบบ matching นะครับเดี๋ยวเขาจะจับคู่ห้องกับผู้เล่นอื่นที่ออนไลน์อยู่นะตอนนี้ที่เข้ามาในระบบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตัดฉากไปตอนเริ่มเกมเลยแล้วกันเนาะนี่ครับผมก็จับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาในการจับไม่นานมากนักนะครับเราสามารถเปิดไมค์แล้วก็เปิดในส่วนของลำโพงสามารถพูดคุยกับผู้เล่นได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันจะมีแต่ผู้เล่นต่างชาตินะครับในช่วงนี้นะจริงๆตัวเกมมันเปิดทดสอบ beta ในส่วนของ MULTIPLAYER มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวรอโหลดตรงนี้ก่อนนะครับนะนี่ครับ อ่า ระบบการเล่นแบบ MULTIPLAYER นะครับเป็นแบบ Co-op เนาะ นี่อันนี้ทีมเรานะครับ ก็แน่นอนนะครับมันมีสองทีมเนาะ ทีมหนึ่งปล้นใช่ไหมอีกทีมหนึ่งก็น่าจะต้องกำจัดเรานะครับทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งอยู่ข้างในนะครับทีมเราเป็นทีมปล้นนะครับฝั่งละสามนะ ใครไว้เนี่ย ค่อยๆไปนะครับมันไม่ใช่บอทแล้วนะมันเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับที่เราเจอก็น่าจะเป็นผู้เล่นจริงๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆไป นะ นั่นไงตำรวจ แต่ว่าเออเอ่อผมว่าตำรวจมันก็น่าจะยังเป็นบอทอยู่นะครับ คิดว่านะ เพราะว่าทำไมมันดูมันแบบง่ายเกินไปนะ หรือว่าเป็นผู้เล่นผสมบอทผู้เล่นอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นบอททั้งหมดเลย เนี่ยผู้เล่นบ้าอะไรจะยืนให้เรายิงนะครับ ก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็คือช่วยกันปล้นนะครับแต่ว่าไม่ได้แบ่งฝั่งสู้กันอะไรแบบนี้เหมือนที่แบบพวกเพเดเพดงเพเด อะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวทำไมเสียง ตัวเกมผมไม่ดังเลยฟะ โอเค อาจจะบักบักด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว หาจุดพลิกๆก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร อ่าภารกิจของเราก็คือไปปลดล็อกตู้เซฟนะครับเพื่อนได้ตู้เซฟละหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงจุดเขียวๆนะครับ ผมก็ดูโจรเพลินไปหน่อย ดูตำรวจเพลินไปหน่อย นี่ครับอันนี้คือการปล้นตู้ เอ ที เอ็ม เนาะโอเค สวยงามครับลูกกระสุนปืนต่างๆก็ตกอยู่ตามพื้นนะ โอ้โหเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้นะครับเราต้อง จัดหนักดิ จัดหนัก จัดหนักโอ้โหแต่บอกเลยว่าแม่งยิงยาก หลบก่อนลูกพี่หลบกันก่อนหลบกันก่อน เดี๋ยวเข้ามาหาลูกกระสุนปืนก่อนนะครับ อ่า ช่วยกันยิงนะครับ โอ้โห มาระยะประชิดเหรอ ระยะประชิด เราไม่มีอาวุธอื่นนอกจากปืนนะครับตอนนี้ผมมีแค่ปืนนี่แหละระบงระเบิดผมก็ไม่มี โอเคเรียบร้อย นี่ครับเสียงเสียงตัวเกมถ้าผมว่าเพื่อนๆไม่ได้ยินอะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กเวลาที่ผมกดอัดวิดีโอหรือเปล่านะครับบางทีกดอัดไปแล้วมันไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับนะมันเป็นบั๊กเนาะ อืม บางเกมเขาไม่อนุญาตให้เราอัดเสียงอะไรแบบนี้มันมันก็มีปัญหาตรงนี้ได้ โอเค เพื่อนมาอย่างเนี้ย เพื่อนเข้ามาในนี้อยู่นะครับ ต้องแบบมาปล้นทีละส่วนครับ เนี่ยก็จัดการนี่ครับปลดล็อกปล้น เอ ที เอ็ม เนาะตรงนี้นะครับรอตัวนี้นะครับ cooldown แป๊บนึงนะครับเวลารอ cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เราจะสามารถขนเงินได้นะครับณตอนนี้เราก็ คอยกำจัดในส่วนของตำรวจนะครับที่มันเดินไปเดินมาที่มัน ยิงไปยิงมาอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ตายแล้วตายเลยนะ ตายแล้วตายเลยนะครับทีนี้ผมมีหน้าที่ขนเงินครับ เดี๋ยวระบบมันนี่ อ่าเหมือนประมาณว่า โดนขัดจังหวะครับเราต้องมาจัดการ ให้มันทำงานเหมือนเดิมเนาะเอออาจจะอธิบายยังไงดีล่ะ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปไหนอีกคนนึงวะ ทำไมตำรวจมาที่ที่เราหมดเลย <laughs> ทำเลยทำไมตำรวจมาที่ผมหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ย ตำรวจคุณจะมาแบบนี้ไม่ได้นะครับสามารถเปิดไมค์ด้านขวาตัวนี้ได้นะครับ โอ้ยระเบิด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  โห โหดร้ายจริงๆเลย โอเค ยังเหลืออันนี้นะครับยังไม่เสร็จ รีโหลดก่อน โหเลือดเหลือโคตรน้อยเลย เลือดเหลือโคตรน้อยเลยท่านผู้ชม อือหือ แล้วชิดหน่อย ตูม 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 เพื่อนเราก็หลบอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวขนเงินนะครับ นี่ครับ ขนเงิน อ่า อันนี้ก็จะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วทำอะไรจ๊ะ หนีสิ โห โอ้โห โดนลูกซองอัดหน้าครับ อัดหน้าไปเด้ โหแม่งตำรวจมาโคตรเยอะเลย หนีลูกพี่หนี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  หนี เอาไง ไปทางนี้เนาะ คือเราไปที่รถอ่ะ ก็จบภารกิจแล้วนะครับ มันจะมีรถมารับเรา ถ้าตำรวจไม่เจอเราก่อนนะ โอเค ไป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  โอ้โห ตำรวจเต็มเลย ตำรวจเต็มเลยเว้ย เลือดผมโคตรน้อยเลยอะ คือโอกาสตายค่อนข้างสูงนะ เพื่อนเรียบร้อยไปแล้วอะ เราสามารถชุบได้นะครับ แต่ไม่น่าชุบไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ตำรวจมันเยอะมาก เรียบร้อยครับ แพ้ <laughs> Mission fail นะครับ ก็ได้ค่าหงค่าหัว ได้เงินรางวงรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ ณ ตอนนี้นะ ก็คือคนแรกผมรู้แล้วทำไมเพื่อนผมหายไปอ่ะ ก็คือคนแรกน่าจะไม่รอดนะครับนะ อันนี้ก็จะมีเหมือนเงินรางวัลค่าหงค่าหัวอะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับนะ ถึงจะไม่สำเร็จในภารกิจนะครับ เนี่ย เดี๋ยวในอนาคตมาแน่นะครับ สำหรับ ระบบที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ใครสนใจที่จะเล่น Co-op ก็ลองเล่นดูนะ ผมก็พรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ